สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับคุณเนยและก็น้องต้นน้ำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในช่วง
ขอวิเศษโด
ของวิเศษโดราเอมอนเย
ราเอมอ น
้ ซึ่งวันนี้คุณเนยจะมาพูดถึงของเล่นที่เขากำลังฮิตกันในช่วงนี้ค่ะ นั่นก็คือ
ป๊าปี
POP IT นั่นเอง เด็กๆมีกันหรือยังเอ่ย ช่วงนี้ฮิตฮอตมากจริงๆค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะ มันจะเป็นของเล่นที่มีลักษณะเหมือนยางๆนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มหลายปุ่มอยู่ข้างในนะคะ ซึ่งเมื่อกดเข้าไปปุ๊บมันจะได้ยินเสียง คล้ายเสียงป๊อปป๊อปนะคะ ก็เลยเป็นชื่อของมันนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้คุณเนยจะนำของเล่นยอดฮิตในช่วงนี้นะคะ มาฝึกกระตุ้นภาษาและการพูดกันค่ะ ดูซิว่าของเล่นที่ตอนนี้ทำให้น้องๆมีแรงจูงใจมากๆ อันเนี้ยจะสามารถที่จะกระตุ้นภาษาและการพูดยังไงได้บ้าง แต่วันนี้จะแค่แนะนำอย่างเดียว และให้ต้นน้ำเล่นคนเดียวมันก็กระไรกระไรอยู่ค่ะ คุณเนยก็เลยเตรียมนี่ค่ะ POP IT อีก 10 ชิ้นมาแจกให้กับน้องๆผู้ปกครองลองไปเล่นที่บ้านดูค่ะ
เหมือนคนรวยเลย
<laughs> เหรอ ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ไปเล่นที่บ้านนะคะ เราติดตามฟังกติกาการร่วมสนุกกิจกรรมนี้ได้เลยค่ะ อยู่ภายในคลิปนี้แหละ แต่ไม่บอกหรอกว่าอยู่ตรงไหน รอดูกันนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปกระตุ้นภาษาและการพูดผ่านของเล่นชิ้นนี้กันดีกว่าค่ะ
เย้
การฝึกรูปแบบที่ 1 การฝึกนึกคำศัพท์ค่ะ โดยจะให้เด็กเป็นคนนึกคำศัพท์ทั้งหมดด้วยตัวเองหรือว่าสลับกันนึกก็ได้นะคะ ในที่นี้คุณเนยจะลองสลับกันนึกเนาะ เอาเป็นหมวดอะไรดี หมวดสัตว์ละกัน ให้ต้นน้ำบอกชื่อสัตว์มา1ตัว พอนึกออกปุ๊บให้พูดในขณะที่กดไปด้วย โอเคไหม
โอเค
อ่ะแม่เนยเริ่มก่อนนะครับ แม่เนยเอา กระต่าย
เต่า
สิงโต
หมี
เสือ
ยีราฟ
เก่งมาก แบบนี้เป็นต้นค่ะ การฝึกกระตุ้นภาษาและการพูดแบบที่2 สำหรับคนที่จะกระตุ้นเพิ่มความยาวของประโยคนะคะ โดยที่เราจะแข่งกันนะ ใครที่สามารถพูดได้ยาวที่สุดคนนั้นชนะ โอเคไหม
โอเค
นับเป็น1เปาะคือ1พยางค์ อย่างเช่นแม่เนยนะ อะไรดีนะ จระเข้กินสับปะรด <laughs> ยาวอยู่แบบนี้ ตาต้นน้ำ
หนึ่งนับก่อน1 2 3 4 5 6 7
ใช่ แม่เนยได้ตั้ง7อันเนี่ย ตาต้นน้ำ ตาต้นน้ำ เอาเลย
ย่าเงากับปู่คำไปเก็บมะเขือ กับ ลำไย
โอ้โห ยาวมากเลยสุดยอด กี่อันเนี่ย กี่พยางค์เนี่ย 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12 12 จริงด้วย
12
สุดยอดเลย แบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งในขณะที่เด็กกด ผู้ปกครองสามารถฟังได้ด้วยว่าเขาใช้คำถูกต้องไหม มีการเรียงคำในประโยคดีไหม แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยอธิบายณขณะนั้นหลังจากที่กดเสร็จได้เลยค่ะ โอ้แต่สุดยอดมากเลย 12 เนี่ย เก่งมาก แตงๆ ขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่งค่ะสำหรับใครที่สนใจ Pop It จากครูเนยนะคะครูเนยมีเงื่อนไขในการแจกง่ายๆเพียง 3 ข้อเท่านั้นค่ะ ข้อแรกก็คือ ช่วยกด Subscribe ให้ครูเนยหน่อยค่ะ ข้างล่างนี้เลยนะคะ ช่องนี้เลยค่ะ SLP-BUTTER นะคะ กดแล้วแคปหน้าจอไว้ด้วยนะ จะได้รู้ว่ากดแล้วจริงๆสำหรับใครที่กดอยู่แล้วขอบคุณมากจริงๆค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อ 2 ก็คือในเมื่อกด Subscribe ช่อง YouTube ของคุณเนยแล้ว ขอรบกวนไปกดถูกใจเพจใน Facebook คุณเนยหน่อยค่ะ ชื่อเดียวกันเลย SLP-BUTTER นะคะ ในนั้นก็จะมีข้อมูลความรู้เพิ่มเติมนอกเหนือจากใน YouTube ด้วยเนาะ หรือถ้ามีข้อสงสัยก็จะได้คุยกันทางนั้นได้ด้วยนะคะสำหรับข้อที่ 3 ต่อเนื่องมาจากข้อที่ 2 เลยไหนๆเปิดเพจ Facebook ของคุณเนยแล้ว รบกวนแชร์โพสต์ กิจกรรมนี้ และเปิดเป็นสาธารณะให้คุณเนยหน่อยค่ะ จะได้เผยแพร่กิจกรรมนี้ไปให้กับเด็กๆคนอื่นที่อยากมี Pop It เป็นของตัวเองเนาะ เผื่อเขาจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลได้ด้วยนะคะ หรือจะได้เผยแพร่คลิปนี้นะคะ ไปให้กับผู้ปกครองที่สนใจ มี Pop It ที่บ้านอยู่แล้ว หรือกำลังตัดสินใจ อยากที่จะซื้อให้กับเด็กๆนะคะ จะได้พิจารณาได้ว่ามีข้อดียังไง น่าสนใจไหมเมื่อเทียบกับราคาต่างๆ ขอเพียง3ข้อนี้เท่านั้น อย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ รับชมคลิปต่อได้เลยค่ะ สำหรับวิธีที่ 3สำหรับเด็กที่พูดไม่ชัดค่ะ โดยการที่เอาตัว Pop It มาเป็นรางวัลเนาะ อย่างเช่น พูดชัด 3 ครั้งได้กด 1 ที หรือคนที่ใจร้อนฝึกยังไม่ได้นานนะคะ อาจจะพูดชัด 1 ครั้งได้กด 1 ทีก็ได้อะไหนต้นน้ำลองพูดคำว่าตากผ้า 3 ทีสิ
ตากผ้า ตากผ้า ตากผ้า
เก่งมากถูกต้องเลยครับ กดได้เลยอ่ะต่อไปเอาคำว่ากระต่าย
กระต่าย กระต่าย กระต่าย
โอ้ชัดดีมากเลยให้กด1ทีโอเคต่อไปคำว่า แม่เนย
แม่เนย แม่เนย แม่เนย
เก่งมาก
ครัวเนย
<laughs> เป็นคุณเนยด้วยอ่ะเก่งมากค่ะกดเลย แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่มีพูดไม่ชัดแค่นิดหน่อย เพียงบางคำบางวลีเท่านั้นที่พูดไม่ชัดนะคะสามารถให้เขาพูดและกดปุ่มทั้งหมดที่มีใน Pop It ได้นะ อย่างเช่น สมมติว่าเขาพูดคำว่า คำว่าผลงาน เด็กพูดเป็นผงงานเงี้ยค่ะ ก็คือด้วยความที่งองูในคำว่างานเนาะมาเจอกับแม่กลทำให้เขาพูดเป็นแม่กงแทนเงี้ยค่ะ เจอแต่คำเนี้ยคำเดียวเลย เราอาจจะให้เขาพูดคำว่าผลงานทั้งหมดและกดปุ่ม POP IT ไปด้วยทั้งหมดที่มีนะคะ ไหนต้นน้ำลองพูดคำว่าผลงาน และกดไปด้วยให้ดูหน่อย
กด หมดเลยเหรอ
ใช่ 1คำต่อ1การกด
ผลงาน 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 ผลงาน
โอเค stop แป๊บหนึ่ง
ผลงาน
ทีนี้
ต้นน้ำมีอะไรจะบอกห้ามพูดผลงาน3 ทีแล้วก็กดจน หมดเลยน่าจะเหนื่อยแน่เลย
<laughs> อย่างที่เห็นเขาสามารถคาดการณ์ได้ด้วยนะคะว่าเขาจะต้องพูดมากน้อยแค่ไหนเนาะ อันนี้เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ POP IT ค่ะ ซึ่งเราสามารถเพิ่ม feedback ให้เขาได้เพิ่มเติมนะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าต้นน้ำพูดไม่ชัด แม่เนยขออนุญาตเด้ง POP IT ขึ้นนะ และต้นน้ำอาจจะต้องกดใหม่อีกที โอเคไหม โอเคไหม อ่ะลองดู
ผลงาน ผลงาน
ไหนลองพูดไม่ชัดดิ
ผลงาน ผลเงิน
อ่ะผลเงิน แม่เนยก็จะเด้งขึ้นมา เอสดิงดิงดิงจีดิง
ผลงาน
ใช
ผล่งาน ผลงาน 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 แอบขึ้น ผลงาน
<laughs> มีแอบขึ้นด้วยตัวเองด้วยเก่งมากเงี้ยค่ะ
ผลงาน
ก็สามารถที่จะทำให้ทำงานเสร็จได้โดยที่สนุกไปด้วยนะคะ ข้อที่ 4 การฝึกความคล่องค่ะ สำหรับเด็กที่มีการขยับปากลิ้นไม่คล่องนะคะ สามารถใช้ตัว POP IT นี้ในการฝึกความคล่องได้ด้วยค่ะ อย่างเช่น ใช้เซตปาตากาเนาะ ให้ต้นน้ำพูดปาตากาไปเรื่อยๆ โดย 1 พยางค์ต่อ 1 การกดนะคะ อย่างเช่น ดูนะ ปา ตา กา อย่างนี้เป็นต้นเนาะ ไหนลองหน่อยสิ
แบบนี้จะเร็วมากปาตากา ปาตากาปาตากา ปาตากา ปาตากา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  ปาตากาปาตา
โอเค ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเด็กที่เริ่มต้นฝึกความคล่องนะคะ สำหรับใครที่เซียนและสามารถกด 1 ปุ่มต่อ 1 เซตได้นะคะ อย่างเช่น ปาตากา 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 แบบนี้เป็นต้นค่ะ เราจะได้พอรู้เนาะว่าเราจะต้องทำไปถึงแค่ไหน แล้วก็ ตั้งใจกับการขยับได้ไม่ต้องมานั่งนับนะคะ ต่อไปอย่างที่ 5 เหมาะกับเด็กที่พูดรัวเร็วค่ะ รัวเร็วในที่นี้ก็คือมีการพูดชัดไม่สม่ำเสมอ ฟังนัวๆรัวๆฟังไม่ค่อยออกเนาะ สามารถใช้ Pop IT ตัวนี้ได้ในการฝึกให้เขามีพฤติกรรมการพูดที่ช้าลง เพื่อที่ว่าพวกอวัยวะที่ใช้ในการพูดจะได้แตะตำแหน่งต่างๆได้ทันท่วงทีนะคะ อย่างเช่นสมมติว่าเรากำลังสื่อสารกันเนาะ เวลาที่แม่เนยถามหรือคุยอะไรกับต้นน้ำนะ เวลาต้นน้ำตอบต้นน้ำต้องกดไปด้วยแล้วก็พูดทีละพยางค์ โอเคไหม
แบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
เอาสัก5นาทีต่อวัน อะไรอย่างนี้ดีไหม ไม่ต้องทั้งวัน เดี๋ยวเหนื่อย โอเคปะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนที่เด็กพูดเร็ว แม่ก็ให้ pop it แล้วเด็กกับ เวลาเด็กต้องพูดแม่เด็กก็บอกว่า เวลาเด็กๆจับกับ จากโรงเรียนแล้วแม่ก็ให้ pop it เด็กๆก็บอกว่า สวัสดีครับคุณแม่
ใช่ ช่วงแรกๆอาจจะต้องทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าชินแล้ว เราก็เอาตัว Pop IT ออกแล้วก็พูดเองได้เลย และอาจจะพูดเร็วกว่านี้อีกหน่อย เพื่อความสวยงาม ประมาณนี้ ไหนลองดูไหม ไหนลองดูไหม สมมติว่าต้นน้ำกลับมาจากโรงเรียน นะ ต้นน้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่
โอ้โห พูดเพราะซะด้วย หิวไหมครับ
หิวครับ
โอเค กินอะไรดีวันนี้
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ขอพูดคำว่าคาโบนาร่าอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้เป็นคำว่าโมแทน คาโบนาร่า
คาโบนาร่า
เก่งมาก พูดคาให้ยาวกว่านี้หน่อย คาโบนาร่า
คาโบนาร่าเหมือนเราขับเหมือนคาเลย
หรอ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คา
ก็คือ <laughs> อย่างนั้นนี่เอง ไหนลองพูดคำว่าคาโบนาร่าอีกสัก2ที
คาโบนาร่า
อีกทีนึง
เหมือนคาเป็นรถเลย
จ๋า อีกทีนึง
คาโบนาร่า
เก่งมาก ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าน้องกดหมดแล้วไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถพลิกอีกด้านนึงแล้วก็เอามาเล่นได้เลย เนาะ ประมาณนี้ ทีนี้นอกจากนี้เราสามารถที่จะใช้ Pop IT ให้เป็นเกมกติกาเพื่อเพิ่มความสนุกได้ด้วยนะคะ ซึ่งที่คุณเนยคิดมาจะมีอยู่ด้วยกันอีก2อย่างค่ะ 1ก็คือให้ผู้ปกครองหาเป็นพวกลูกปัดหรือว่าลูกแก้วนะคะ เสร็จปุ๊บเล่นเกม วางระเบิดกันค่ะ โดยการที่ เอาลูกปัดนะคะ แอบซ่อนไว้ที่ช่องใดช่องหนึ่ง เสร็จปุ๊บก็กระตุ้นฝึกพูดไปด้วย แล้วก็สุ่มกดไปเรื่อยๆค่ะ ใครที่กดไม่ลงคนนั้นถือว่าโดนระเบิดเป็นคนแพ้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งอันที่มีลูกปัดมันจะกดไม่ลงอยู่แล้วค่ะ สามารถลองไปเล่นได้เนาะ ต้นน้ำอยากลองไหม
อยากลอง
โอเคได้ มาดูซิว่าภายใน 5 การกดเนี่ย ต้นน้ำจะโดนระเบิดไหม หรือสามารถรอดจากระเบิดได้ โอเคไหม ถ้าพร้อมแล้วหลับตาหน่อย หลับตาหน่อยแม่เนยจะวางระเบิดแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนี้นะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่น
หัวเราะ
เราขอหนังสือแข็งๆมาวางก่อนนะคะ เล่นกับโต๊ะกับพื้นที่แข็งๆจะเล่นง่ายกว่าเนาะ อ้าว มาเลย กด5ที่นะ
คิมาโมอาเหรอ
1 2 3 ไม่โดนครับ 4 เก่งมาก ไม่โดนเลย นี่ อันที่เป็นระเบิดอยู่อันนี้ ตม <laughs> แม่โดนระเบิดเลย อันนี้เห็นไหม มันจะกดไม่ได้นะคะทุกคน อันอื่นมันจะกดได้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยจะกดไม่ได้ เอาไปเล่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ สนุกไปอีกแบบ หรือว่าจะเล่นเป็นแต้มเป็นคะแนนก็ได้นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าทำงานทำเงื่อนไขหนึ่งได้ละ แล้วจะให้เด็กโยนลูกแก้วค่ะ ลงไปในหลุม สุ่มโยนเนาะ ซึ่งแต่ละสีก็จะมีคะแนนของมันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น สีแดง 5 คะแนน สีส้ม 4 คะแนน เหลือง 3 ฟ้า 2 ม่วง 1 สมมุตินี่เนาะ แล้วก็โยนลงไป เอ๊ะ จะได้กี่คะแนนนะ ชุบ นี่ ได้สีเหลืองนะคะ ได้สีเหลือง แม่เนยก็จะได้ 3 คะแนน อย่างนี้เป็นต้น อ่ะ ต้นน้ำลองโยนหน่อยสิ เฮ้ย ต้นน้ำได้สีส้ม สีส้มได้4คะแนน ต้นน้ำชนะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ซึ่งพวกเงื่อนไขเกมกติกาเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเด็กที่พูดไม่ชัด ฝึกดึงคำศัพท์ หรือว่าเป็นพวกทำตามคำสั่งก็ได้นะคะ ได้ทุกงานเลย เพียงแต่อาจจะมีเงื่อนไขให้เขาหน่อยว่าทำงานเท่าไหร่ ถึงจะได้กด1ครั้งได้เล่น1รอบ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือต้นน้ำมีไอเดียอื่นอีกไหมที่จะเล่นกับ Pop It อันนี้
ต้น เกมระเบิดหันษาเหมือนเดิม เราก็หลับตาแล้วก็เอาวางสุ่ม
อ๋อ เวลาที่อยากเล่นทั้งคู่อย่างนี้ใช่ไหม
ว่า
เราก็เอาลูกแก้ววางตรงกลางเลย แล้วเราก็หลับตาทั้งคู่ แล้วก็สุ่มปิดลงไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย เก่งมาก
อ้าม
เอาละค่ะ สำหรับวิธีการเล่น Pop It ของคุณเนยก็จะมีประมาณนี้เนาะ สำหรับผู้ปกครองท่านไหนที่คิดวิธีการเล่นได้เพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณเนยแล้วก็ผู้ปกครองท่านอื่นๆได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณเนยกับต้นน้ำขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม ไปเล่นกิจกรรม
แอปเปิลนี้พิเศษมากเพราะว่ามีที่ห้อยด้วย
ใช่โดยเฉพาะแอปเปิลต้นน้ำบอกว่าพิเศษมากมีที่ห้อยนะคะ อย่าลืมไปร่วมสนุกกิจกรรมกับคุณเนยกับต้นน้ำได้นะคะ
เย
เนาะ
้
<laughs> สำหรับวันนี้คุณเนยกับต้นน้ำขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
โดยสรุปแล้วสำหรับเจ้า Pop It นี้นะคะ คุณเนยจะใช้ในการกระตุ้นภาษาและการพูดแบ่งออกเป็นวัตถุประสงค์ใหญ่ 2 วัตถุประสงค์ด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือเพื่อเป็นรางวัลเพื่อกำหนดขอบเขตของงาน แล้วก็เป็น feedback ให้กับเด็กๆค่ะ การเป็นรางวัลก็อย่างที่เห็นนะคะ มันเป็นของเล่นที่น่าเล่นเนาะแค่ได้ป๊อปเข้าไป 1 อัน ก็ฟินแล้วค่ะทุกคน เราสามารถที่จะให้น้องๆทำงาน เพื่อแลกกับการป๊อปฟินๆอันเนี้ย1ครั้งได้นะคะ หรือใครจะเพิ่มกติกาให้ Pop It มีความสนุกยิ่งขึ้นอย่างที่คุณเนยได้ยกตัวอย่างไป 2 ข้อที่กล่าวมาก็ได้นะคะมันอาจจะมีวิธีการเล่นอื่นเพิ่มเติมเนาะแบบนั้นก็ถือเป็นแรงจูงใจได้ด้วยเหมือนกันค่ะ อย่างที่2ก็คือขอบเขตของงาน เด็กๆจะพอคาดคะเนจากปุ่มป๊อปที่เรามีเนาะว่าเขาจะต้องทำงานไปมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเขาจะต้องพูดให้ชัด3ครั้งต่อ1ป๊อปเนี่ยค่ะ เขาก็จะพอรู้ว่าเขาจะต้องพูดสักกี่ครั้ง ต้องตั้งใจมากน้อยแค่ไหนเนี่ยค่ะ หรือใกล้ๆจะทำงานเสร็จละเริ่มรู้สึกไม่ไหวละ อย่างน้อยๆเขาจะได้พอเห็นว่ามีอีกกี่ป๊อปที่เขาจะต้องกดนะ แล้วก็ฮึดสู้ต่อเพื่อจะได้ทำงานให้จบได้ด้วย หรือเราจะใช้เป็นเหมือน ตัวบ่งบอกให้เขาทำงานต่อให้เสร็จได้ด้วย อย่างเช่น อีก2ป๊อปเอง พูดอีกแค่2ครั้งเอง อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีใครมีหลายๆอันเนาะ เราก็อาจจะเรียงลำดับจาก ง่ายสุดป๊อปน้อยสุดเนี่ยค่ะ ไปอันที่ยากสุดป๊อปเยอะสุดก็ได้ เขาจะได้พอคาดคะเนได้ว่าเขาจะต้องทำงานมากน้อยแค่ไหนเนาะ และอย่างที่3ก็คือ feedback ค่ะ สำหรับอย่างเช่น พูดไม่ชัดเนาะ สมมติว่ามีครั้งที่น้องเขาพูดไม่ชัด เราอาจจะให้เงื่อนไขว่าแหน่ถ้าไม่ชัดตัวป๊อปมันจะเด้งขึ้นมาต้องให้กดใหม่นะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็น feedback ที่อ่อนโยนขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกับการที่ feedback โดยตรงอย่างเช่น เอาใหม่นะคะ มันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย กับการที่อยู่ๆปุ่มมันก็แงบเด้งขึ้นมา อย่างน้อยๆน้องเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไร อย่างน้อยก็จะได้ป๊อปอีกสักทีไงอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศหรือ feel การให้ feedback ก็จะดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ที่2นะคะ ก็คือเรื่องของจังหวะค่ะ เรื่องของจังหวะสามารถเป็นผลดีได้ทั้งคนที่ฝึกนึกคำศัพท์แล้วก็เรื่องของการพูดไม่ชัดได้ค่ะสำหรับโซนของ คนที่ฝึกนึกคำศัพท์นะคะ สาเหตุที่ทำให้จะต้องฝึกนึกคำศัพท์มีอยู่ด้วยกัน 3 ประการก็คือ 1. เขามีการใช้นู่นนี่นั่นแทนคำศัพท์เนาะหรือว่าบางคนมีการสลับคำในประโยคเนี่ยค่ะจากการดึงคำศัพท์นึกคำศัพท์แต่ละแบบแต่ละหมวดได้มากน้อยต่างกันอย่างเช่นนึกหมวดคำนามได้ดีแต่ว่าคำกริยาได้น้อยอย่างเงี้ยค่ะบางทีแล้วเขาอาจจะสลับเอากรรมมาก่อนแล้วค่อยเป็นกริยาตามหลังอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือแบบที่3ก็คือ คนที่ชอบใช้การอธิบายแทนการบอกคำศัพท์เฉพาะอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นที่ที่มันเอาไว้ใส่เสื้อผ้าแทนตู้เสื้อผ้าอย่างนี้เป็นต้นค่ะสำหรับเด็ก3ประเภทนี้นะคะเราจะทำการฝึกนึกคำศัพท์เพื่อเพิ่มคำศัพท์แล้วก็เกิดการดึงคำศัพท์ได้เร็วขึ้นด้วยโดยจังหวะของตัว POP IT เนี่ยจะดีตรงที่ว่าเราไม่ได้เป็นคนกำหนดจังหวะนั้นแต่ว่าเป็นนิ้วมือของเด็กเองในการกำหนดจังหวะว่าเขาจะนึกได้เสร็จเมื่อไหร่และกดลงไปเมื่อไหร่ค่ะเด็กจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นสำหรับเราอาจจะมีหน้าที่ในการเห็นว่าเขาซ้อมมาระยะหนึ่งแล้วเนาะอาจจะมีการเชียร์อาจจะมีการเร่งเร้านิดนึงเพื่อให้เขาสามารถดึงคำศัพท์ได้เร็วขึ้นแต่สุดท้ายแล้วตัวที่กำหนดจังหวะจะเป็นนิ้วของเขาเองเด็กก็จะมีความผ่อนคลายขึ้นค่ะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขายังนึกไม่เสร็จเลยอย่างเงี้ยค่ะเขายังไม่กดเขายังมีเวลาให้ตัวเองต่อได้ว่าเขาจะต้องนึกต่อนะไม่เป็นไรนะนึกต่อได้เพราะว่าตัวเจ้าตัวปุ่มกด POP IT เนี่ยมันรอได้เสมอนะคะอย่างที่2สำหรับคนพูดไม่ชัดนะคะจังหวะที่ช้าลงอาจจะเป็นผลดีสำหรับเด็กที่พูดรัวเร็วหรือว่า มีการขยับความคล่องในการขยับน้อยเนาะทำให้พอจะแตะอันนึงปุ๊บแล้วจะพูดอีกอันนึงละก็เลยแตะไม่โดนแล้วก็ไปเปลี่ยนไปแตะอีกอันนึงแทนเงี้ยค่ะทำให้เสียงมีความนัวๆรัวๆหรือพูดไม่ชัดแบบไม่สม่ำเสมอนะคะตัวนี้ก็จะช่วยได้ค่ะเนื่องจากว่าเขาจะต้องแบ่งใจมากดปุ่มด้วยทำให้การพูดของเขาจะช้าลงไปโดยปริยายโดยที่เราไม่ต้องเตือนอะไรซึ่งมีผลทำให้อวัยวะที่มันไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนี่ยสามารถแตะโดนตำแหน่งที่ถูกต้องได้ทันนะคะหรือใช้ปรับพฤติกรรมสำหรับเด็กที่พูดรัวเร็วพูดไวเนาะให้รู้สึกค่อยๆเคยชินกับการที่พูดช้าลงโดยที่ไม่ฝืนตัวเองจนเกินไปหรือไปเพ่งเล็งกับตัวเองจนเกินไปนะคะให้โยนความเพ่งเล็งเนี่ยมาที่ POP IT แทนแต่ว่าก็ยังทำให้เด็กพูดช้าลงได้นะคะอันนี้ก็คือสรุปจากการที่คุณเนยได้เล่นของเล่นชิ้นนี้นะคะ